ประวัติศาสตร์ประถมศึกษาปีที่ 3 นะ ชุดที่ 1 แนวข้อสอบ ข้อ 1 ข้อใดเกิดขึ้นเป็นอันดับแรก เราก็เปลี่ยนอันไหนจะรู้ว่าเป็นอันดับแรกก็ต้องเกิดก่อนใช่ไหมคะ จะเปลี่ยนพศให้มาเป็นคศถึงจะเปรียบเทียบกันได้ใช่ไหมเราจะเปลี่ยนอันไหนเป็นอันไหนดีเอาสมมติเราจะเปลี่ยนคริสตศักราชเป็นพุทธศักราชก็ต้องเอาไปบวกอีก543ใช่ไหม อันนี้คริสตศักราชทำให้เปลี่ยนเป็นพุทธศักราชใช่ไหมก็ต้องเอาไปบวกใช่ไหมจะได้เปรียบเทียบกับพุทธศักราชด้วยกันใช่ไหมมันต้องเปรียบเทียบให้เหมือนกัน นะ จะเป็นคริสตศักราชจะทำให้เป็นพศต้องบวกกับ543ก็บวกสิได้เท่าไหร่อันนี้3 5บวก4เป็น9 4บวก5เป็น9อัน1ชักลงมา3ก็เป็น1000กับ43ข้อใดเกิดก่อนคะนี่ไงคศนี่น้อยที่สุดก็คือเป็นพศเนี่ยน้อยที่สุดก็คือต้องเกิดก่อนนะ ปีพศ2499ตรงกับปีคศใดพศจะทำให้เหลือเป็นคศต้องลบ543ใช่ไหมให้เหลือน้อยลงก็ลบ543ออกไป ก็เหลือ6เหลือ5เหลือเท่าไหร่เหลือ1เหลือ9 1956นะบุคคลในข้อใดมีอายุมากที่สุดใครจะมีอายุมากที่สุดต้องเกิดก่อนถูกไหมคะ อันนี้เกิดพศพศเราก็ต้องเปลี่ยนคศให้เป็นพศโดยบวก543ใช่ไหมจะได้เป็นพศเหมือนกัน ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ3เป็น5บวก4เป็น9แล้ว9บวก5เป็น9บวก5เป็น14ทด1อันนี้เป็น2อันนี้เปลี่ยนให้เป็นพศ9 9บวก4 13ทด1 9 10 15ทด1ก็เป็น2ใครอายุมากที่สุดก็คือพศต้องน้อยที่สุดใครเกิดก่อนที่สุด อันนี้25 25 25นี่2493คนเดียวนี่เกิดก่อนพศน้อยที่สุดเกิดก่อน การนับเวลาเป็นพศกับคศเกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนานะเด็กๆถ้าทำพศเป็นคศต้องลบ543แต่ถ้าคศจะไปให้ตัวเลขเป็นพศก็ต้องบวก543ปัญญาเกิดเมื่อปีคริสต์ศักราช1996ปัจจุบันปีพศ2553ปัญญามีอายุเท่าไหร่ก็ต้องเปลี่ยนพศให้เป็นพศโดยบวกกับ543ก่อนถูกไหมเพื่อจะได้ให้เทียบกับปีพศนี้ด้วยกันพอบวกปุ๊บก็เป็น9 13ทด1 9 10 15ทด1เกิด2539พศตอนนี้ปีเท่านี้แล้วก็ต้องเอา2553นะปัจจุบันปี2553ไปลบกับปีเกิดต้องพศเหมือนกันก็ต้อง2539ถึงจะรู้ว่าอายุเท่าไหร่ ลบกันก็เหลือเท่าไหร่3 4ก็อายุ14ปีข้อใดเป็นแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนหนังสือรุ่นนะ นักเรียนรุ่นไหนรุ่นไหนนะเขาเรียกเป็นข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนหนังสือรุ่นนะว่าเรียนมากี่รุ่นแล้วมี นะเด็กชั้นปีไหนบ้างข้อ7นักเรียนฟัง เด็กๆข้อ7เด็กชายสุธีสอบถามข้อมูลของโรงเรียนจากคุณครูกัญญาจากข้อความนี้